วิญญาณเป็นสิ่งที่เกิดดับ ภิกขุทั้งหลายปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจะพึงเบื่อหน่ายได้บ้าง พึงคลายกำหนัดได้บ้าง พึงปล่อยวางได้บ้าง ในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าความก่อขึ้นก็ดีความสิ้นไปก็ดีการถือเอาก็ดี การทอดทิ้งร่างไว้ก็ดีแห่งกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ย่อมปรากฏอยู่ เพราะเหตุนั้นปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจึงเบื่อหน่ายได้บ้าง จึงคลายกำหนัดได้บ้าง จึงปล่อยวางได้บ้างในกายนั้น ภิกขุทั้งหลายส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วไม่อาจจะเบื่อหน่าย ไม่อาจจะคลายกำหนัด ไม่อาจจะปล่อยวางซึ่งสิ่งนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง เป็นสิ่งที่ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้ว ได้ถึงทับแล้วด้วยตัณหา ได้ยึดถือแล้วด้วยทิฏฐิ โดยความเป็นตัวตนมาตลอดกาลช้านานว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้ เพราะเหตุนั้นปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจึงไม่อาจจะเบื่อหน่ายไม่อาจจะคลายกำหนัด ไม่อาจจะปล่อยวางซึ่งสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้าง วิญญาณบ้างนั้นได้เลย ภิกขุทั้งหลายปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจะพึงเข้าไปยึดถือเอากายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้โดยความเป็นตัวตนยังดีกว่า แต่จะเข้าไปยึดถือเอาจิตโดยความเป็นตัวตนไม่ดีเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่า กายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ดำรงอยู่ปีหนึ่งบ้าง สองปีบ้าง สามปีบ้าง สี่ปีบ้าง ห้าปีบ้าง สิบปีบ้าง ยี่สิบปีบ้าง สามสิบปีบ้าง สี่สิบปีบ้าง ห้าสิบปีบ้าง ร้อยปีบ้าง เกินกว่าร้อยปีบ้างก็ยังมีปรากฏอยู่ ภิกขุทั้งหลายส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงอื่นเกิดขึ้นดวงอื่นดับไปตลอดวันตลอดคืน